คนดีใครๆก็ต้องการจะเป็น เพราะคนดีมักเป็นที่รักของคนรอบข้าง ได้รับการชื่นชมต้อนรับ แต่คนดีกับคนมีความสุขนั้นไม่ได้เป็นคนคนเดียวกันเสมอไป จึงทำให้เกิด เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข เพราะคนดีส่วนใหญ่มักไม่มีความสุข เนื่องจากคนดีมักจะถูกคาดหวังว่าต้องดีสม่ำเสมอ ตลอดเวลาต้องช่วยเหลือทุกคนจนกลายเป็นต้องรับความกดดันจากสังคมในการรักษาภาพลักษณ์คนดีและ บ่อยครั้งก็ต้องกลับมาคิดจนนอนไม่หลับว่าที่ทำอยู่เรามีความสุขจริงๆหรือไม่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นคนดีแล้วไม่มีความสุข ผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยาได้แนะนำว่า เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข ซึ่งความหมายของการเลิกเป็นคนดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำตัวร้ายๆ ทำเรื่องไม่ดี แต่หมายถึงให้เป็นตัวของตัวเอง ทำในสิ่งที่อยากทำ ไม่ต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ โดยนักจิตวิทยาได้แนะนำเทคนิค 6 เทคนิคในการเลิกเป็นคนดีแล้วมาเป็นตัวของตัวเองอย่างมีความสุขกัน 1. เลิกโกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจ บ่อยครั้งที่เรามักจะถนอมน้ำใจคนอื่นด้วยการพูดว่า ไม่เป็นไร ทั้งๆที่ในใจร้องไห้และบ่อยครั้งที่เราไม่กล้าพูดความรู้สึกที่แท้จริง เพราะห่วงความรู้สึกคนอื่น ทั้งๆที่คนที่รู้สึกแย่ก็คือตัวเรา ดังนั้นเทคนิคเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข เทคนิคแรกก็คือเลิกโกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจ เปลี่ยนมาเป็นสื่อสารตามความรู้สึก ด้วยเทคนิคจิตวิทยาในการสื่อสารแบบ I message เช่น ถ้าโดนโยนงานจากเดิมที่เราจะพูดว่าไม่เป็นไร เปลี่ยนเป็นฉันจะรู้สึกดีขึ้นถ้าเราช่วยกันทำงาน หรือฉันจะช่วยเธอทำงานได้ แต่เราต้องแบ่งงานกันทำนะ 2. เลิกสนใจว่าคนรอบข้างคิดกับเราอย่างไร หลายๆ ครั้งหลายๆทีที่เรามีความกังวลว่า คนอื่นจะคิดกับเราอย่างไร หรือถ้าเราทำแบบที่เราอยากทำจริงๆแล้ว คนอื่นจะพูดถึงเราอย่างไร ทำให้เรากดดัน เครียด กังวลใจ และต้องรักษาภาพลักษณ์ตามที่คนอื่นคาดหวังว่าเราเป็นคนดี เมื่อเราทำเช่นนี้บ่อยครั้งเข้า ความรู้สึกแย่ๆก็จะกัดกินใจเราเอง ดังเช่นที่เหล่าไอดอลหรือศิลปินดังๆมักจะประสบพบเจอและนำไปสู่โรคทางจิตเวชหรือการทำร้ายตัวเอง ดังนั้นแล้วเพื่อให้ชีวิตมีความสุขตามที่ควรจะเป็น เราต้องลดความสนใจในความคิดของคนอื่นลงบ้าง แล้วหันมาใส่ใจตัวเองว่าเราคิดอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ เรารู้สึกอย่างไรหากเราเลือกที่จะลงมือทำเช่นนี้แทน 3. เลิกทำในสิ่งที่ไม่ใช่เรา หากการทำตามความคาดหวังของคนอื่นเป็นภาระกับความรู้สึกของเรา เช่น เรียนตามใจแม่ สอบเข้าทำงานตามใจพ่อ แต่งตัวตามใจแฟน ต้องมีของแบรนด์เนมเพื่อให้เข้ากลุ่มเพื่อนได้ แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นมันไม่ใช่เราเลย เราอยากจะเข้าเรียนสายที่เราอยากเรียน เราอยากจะทำงานตามความฝัน เราอยากจะแต่งตัวตามสไตล์ที่เราเป็น ถ้าเรารู้ว่าตัวตนของเราเป็นเช่นไรแล้วล่ะก็อย่ารีรอที่จะเป็นตัวของตัวเอง เพราะสิ่งที่เราเก่งที่สุด ถนัดที่สุด และรู้สึกดีที่สุดก็คือการเป็นตัวของตัวเอง 4. ทำดีที่สุดแต่อย่าฝืน เพื่อให้ใครพอใจ ดิฉันเห็นด้วยกับคำกล่าวที่ว่า เต็มที่กับชีวิต เพราะดิฉันมีแนวคิดว่าเรามีชีวิตเดียว เมื่อลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วควรไปให้สุด ไม่ควรทำอะไรครึ่งๆกลางๆ แต่มีข้อแม้เพิ่มเติมว่า การทำเต็มที่อย่างดีที่สุดนั้น ต้องไม่ใช่การฝืนใจ หรือฝืนตัวเองเพื่อให้คนอื่นพอใจ เช่น เมื่อตอนเราเป็นเด็กเรามักจะถูกคาดหวังจากพ่อแม่ว่าต้องเป็นที่หนึ่งเสมอของห้องทั้งๆที่เราแสนจะเกลียดวิชาคำนวณ แล้วเราก็จะถูกส่งไปเรียนพิเศษ ไปติวส่งเข้าสอบเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจว่าลูกฉันเป็นที่หนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่ต้องการเป็นที่หนึ่งของใคร เราต้องการที่จะมีความสุข เราต้องการเพียงแค่เรียนให้เข้าใจ เรียนแล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ใช้ชีวิตให้ดีที่สุด แต่อย่าฝืนใช้ชีวิตเพื่อให้ใครพอใจ 5. มั่นใจว่าเรามีดี ความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เราภาคภูมิใจในตนเอง และเราจะมีความมั่นใจว่าเรามีดี เราทำได้ แม้ว่าจะได้รับความกดดันจากคนรอบข้างมากมายชนิดไหนก็ตาม เช่น ถูกเจ้านายแก้งานบ่อย ถูกลูกค้าตีงานกลับ หรือถูกเพื่อนร่วมงานวิจารณ์ในทางที่ไม่ดี สิ่งเหล่านี้จะบั่นทอนกำลังใจของเรา ถ้าเราไม่มีความมั่นใจในตนเองแน่นอนละ เราจะมองภาพตัวเองติดลบ และเชื่อตามที่คนอื่นพูดว่าเราไม่เก่ง จนเราไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าฉายแสง แต่ถ้าเรามั่นใจในตัวเอง เราจะเก็บคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเก่งกว่าเดิม และเกร่งกว่าเดิมด้วย 6. ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น กว่าที่คนคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมา ย่อมถูกเลี้ยงดูมาโดยครอบครัว และถูกหล่อหลอมความคิด ความเชื่อ และค่านิยมจากสังคม จึงมีความยากมากที่หลายคนจะยอมรับว่าแท้จริงแล้วตัวตนของเราเป็นอย่างไร เช่น ลูกชายคนโตของครอบครัวทหารแต่มีเพศวิถีเป็น LGBTQ ก็ยากที่จะยอมรับตัวตนของตนเอง และยากกว่าที่จะเปิดเผยตัวได้ หรือเด็กที่เกิดในครอบครัวหมอ แต่ใจรักทางศิลปะ ก็ยากที่จะแสดงความตั้งใจเดินตามความฝัน เมื่อเราเองยังไม่กล้าที่จะสู้เพื่อตัวเอง ก็เป็นการยากที่คนอื่นจะยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ดังนั้นเพื่อความสุขระยะยาวในชีวิตของเรา ขอให้เรายอมรับตัวตนของเราและลุกขึ้นสู้เพื่อเราเอง เมื่อเรายอมรับตัวเอง คนรอบข้างก็จะยอมรับเราเช่นกัน การเป็นคนดีเป็นสิ่งที่ดีแน่นอน แต่ถ้าเป็นคนดีแล้วไม่มีความสุข ความดีนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์กับเราเลย เราจะกลายเป็นผู้เสียสละทุกสิ่งเพื่อประโยชน์ของคนอื่น อย่ากระนั้นเลย ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะใช้ชีวิตด้วยความเครียด และเราต้องเจอปัญหาจากภายนอกมากพออยู่แล้ว ดังนั้นเรามาเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข ด้วยการเติมเต็มความสุขให้ชีวิต ด้วยการเป็นตัวของตัวเองอย่างมีความสุขด้วยกัน